วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดและผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ นั่นก็คือ Amplifier นะครับจาก Crown นะครับในรุ่นตระกูล ComTech D Series นั่นเองครับ สิ่งแรกนะครับโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของขนาดครับ Crown ComTech D Series ได้รับการออกแบบให้มีขนาดที่กระทัดรัดเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะในรุ่นที่เป็น สอง Channel แล้วก็ สี่ Channel นะครับ จะมีความกว้างเพียงครึ่ง rack หรือว่า half rack นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็น แปด Channel ก็จะเป็นขนาดเต็ม rack ขนาดเพียงแค่ หนึ่ง ยู เท่านั้นนะครับ ซึ่งช่วยประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งในตู้ rack ได้อย่างมาก และก็ยังเพิ่มความยืดหยุ่นในการติดตั้งในพื้นที่จำกัดได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับก็ถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่ายเลยนะครับ ประกอบด้วยไฟ แอล อี ดี นะครับแสดงสถานะการทำงานของแต่ละ Channel อย่างชัดเจนครับ ซึ่งเพียงพอต่อการตรวจสอบการทำงานเบื้องต้นครับ ดูที่หน้าเครื่องได้ทันทีครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นศูนย์รวมของพอร์ตเชื่อมต่อที่ครบครันเลยครับ โดยใช้ connector แบบ Eurobox หรือว่า Phoenix นะครับ ทั้งในส่วนของสัญญาณขาเข้า Analog Input นะครับ และก็สัญญาณขาออกไปยังลำโพง ซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับงานติดตั้งนะครับ เพื่อป้องกันสายสัญญาณหลุดสายสัญญาณหลวมได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ เรามาดูนะครับเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานของเจ้าตัว ComTech D Series กันครับ ประการแรกเลยนะครับ ก็คือ Power Sharing ครับ Power Sharing ก็คือเทคโนโลยีนะครับในการบริหารนะครับจัดการกำลังขับของ Power Amp นะครับ อย่างยกตัวอย่างในรุ่นที่ชื่อว่า ซี ที ดี สี่หนึ่งสองห้า แล้วกันนะครับ แอมป์ตัวนี้จะมี สี่ Channel นั่นเอง ที่มีกำลังขับรวม ห้าร้อย วัตต์ แทนที่จะจำกัดนะครับกำลังขับไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ต่อ Channel นะครับ เทคโนโลยีนี้นะครับก็จะอนุญาตให้ Amplifier สามารถแบ่งปันหรือว่าโยกนะครับกำลังขับไปยัง Channel ใด Channel หนึ่งนะครับที่ต้องการพลังงานมากกว่าได้อย่างอิสระนั่นเองครับ ประการที่สองนะครับก็คือภาค ดี เอส พี หรือว่า Digital Signal Processor ที่มีอยู่ในเจ้าตัว ComTech D Series นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น Input Output อี คิว ครับ Crossover ครับ Limiter ครับ และก็ Delay ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมี Speaker Tuning นะครับ หรือว่าค่าพิเศษสำเร็จรูปสำหรับลำโพง เจ บี แอล ในตระกูล Control และก็ลำโพงยอดนิยมรุ่นอื่นๆ มาให้เลือกใช้นั่นเองนะครับ ประการที่สามนะครับก็คือการรองรับโปรโตคอล Dante นะครับหรือว่า Digital Audio นั่นเองครับครับ ด้านหลังเครื่องก็จะมีพอร์ต Dante มาให้นะครับ เราสามารถส่งสัญญาณเสียงดิจิตอลโดยการใช้สายแลนเพียงเส้นเดียวครับ ประการสุดท้ายนะครับก็คือการขับลำโพงชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะขับแบบ Low Impedance หรือแบบ High Impedance ที่เราเรียกว่า โวลต์ไลน์ เจ็ดสิบทับร้อย ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของการนำไปใช้และก็การควบคุมนะครับสำหรับเจ้าตัว ComTech D Series นะครับจะตั้งค่าหรือว่าจะควบคุมนะครับก็คือผ่าน Software Interface บนเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะสามารถนะครับปรับค่า DSP ต่างๆได้เลยนะครับหรือว่าแม้แต่การมอนิเตอร์นะครับสัญญาณต่างๆ เราก็สามารถดูได้ที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนั่นเองครับ จากคุณสมบัตินะครับที่ได้กล่าวมานะครับ Crown ComTech D Series นะครับก็จะเหมาะกับงานติดตั้งที่มีความหลากหลายประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับระบบเสียง Background Music ในร้านค้านะครับในโรงแรม หรือแม้แต่ห้องประชุมนะครับที่ต้องการความชัดเจนของเสียงนั่นเองครับ นี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับของ Crown ComTech D Series นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมต๊อกณัฐพงศ์ต้องจากลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ